คลิปนี้ก็มาฝึกนกใหม่ครับ อยู่หลังบ้านครับ ติดบ้านเขาครับดูว่าครับจะขันไหมครับ บักหลวยครับ นี่ครับ จำได้ไหมครับ นกลำโพงผมนี่แหละครับ ผมจะมาฝึกเป็นนกดินครับ หลังจากผมฝึกกิ่งแล้วครับ เนี่ยครับหมายครับ ดูครับว่าหลวยจะขันไหมครับ ติดตามดูครับ ก็เด็กใหม่อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ฝึกครับอยู่บ้านครับ ค่อยดูครับว่าหลวยจะทำไงครับ จะขันไหม หลวยไป ดีใจได้ออกกรงครับ มา ดีใจได้ออกกรงครับ บินปรูเลยครับ ดีใจจริงๆครับได้ออกกรงนี่ครับ โอเคครับผมรอลุ้นรอชมครับว่ามันจะขันบ่
นกต่อดินก็ไม่เก่ง นกต่อดินก็ไม่เก่งเลยนกผมอะ ต่อกิ่งเก่งครับแต่ต่อดินไม่ได้เรื่องนกผม ผมไม่มีสายต่อดิน ลูกมาเลก็ยังไม่ใหญ่ครับ รอเวลาอีก ยังไม่ใหญ่ ก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง 12,000 มาถึงบ้านยังไม่หัดเลย ผมอยากได้นกดินเดี๋ยวนี้ มันนกดินผมมันไม่เก่ง
โอเคครับ สำหรับคลิปฝึกนกใหม่ครับ บักหลวยนกลำโพงครับ นี่ครับ หลวยยังไม่ได้ขันเลยครับ นกมาเกาะสายไฟครับ ลงมากินดินครับ เพราะว่านกตรงนี้มันจะลงมากินดินทุกวันแล้วครับ พอผมใส่ให้มันเห็นนกครับ เอาไว้ฝึกนกครับ ผมไม่เอาหรอกครับตัวนี้ครับ ผมเอาผมใส่คืนเรียบร้อยแล้วครับ มันจะชอบมาต้นปีบมานี่ครับ ผมไว้หัดนกใหม่ครับ จับสายไฟครับ ผมไล่ออกครับ ไม่ เพราะว่าไม่ได้ใส่คืนครับ เดี๋ยวมันจะตีนก เดี๋ยวมันจะเคล็ดครับ ก็มีคนโทรศัพท์มาด่าครับ เนี่ยครับ ที่ใส่ครับ เหมาะเลยครับนี่ วิ่งขึ้นเนินเลยครับ เดี๋ยวเหยียบไว้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตัวใหม่มาหัดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอีกตัวหนึ่งมาหัดครับ เป็นนกนำเข้าใหม่ครับ ของค่ายครับ คอยดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ นก 6 เดือนครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงดินให้ดูครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณที่รับชมครับ แดดก็ร้อนครับ ขอเฮงๆรวยๆครับ หมายก็นี่แหละครับ หมายฝึกนกครับ เป็นหมู่บ้านครับ นี่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะเอาบักหลวยขึ้นกิ่งให้ดูครับ นกลำโพงครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ มันจะผ่านไหมครับ คอยดูครับ ขอบคุณครับผม